ทำงานเพื่อเราหนักแค่ไหน
พ่อคือผู้คิด และผู้สร้างสรรค์
หลับตาครับหลับตา
และนำใจ
นะครับ ระหว่างนั่งนะครับก็ลองนะครับ
เพื่อใช้
นึกอยู่ในพระมหากรุณาธิคุณของท่านนะครับที่ท่านได้ทำให้กับประเทศไทยเรา
ชีวิต ให้เรา พอเพียง
นะครับ
ให้
ตลอด
น้องยาย่าจับค่ะน้องยา
อ่ะ
ยาย่าจับลูกยา
ย่า
จับคนหน่อยเขย่าหน่อยเขย่า
ย่าจับ
น้องยาย่าหลวง
หน่อย
จับลูกพี่ไม่กัดนะลูกนะพี่ไม่กัดนะพี่ฉีดยาแล้วลูกเอาแล้วครับผม
ดีใจ
ดีใจจังเลยหนูได้สีขาว
มอบให้น้องลูกมอบให้น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวใครมอบให้ใคร
อ่ะ
มอบลูกเออมอบมอบมอบลูกเออดี
อ่ะเอาไปลูก อ่ะ ไปหยิบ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 
เอาไปแล้วค่ะหนูเข้าไปแล้วค่ะเอาไปเลยค่ะลูกเออ
หยิบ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 โอ้ดีจ้ารัก
อ่า
อ่า
คุณแม่จะได้มอบของขวัญให้น้อง
นะฮะ มอบให้น้องครับผม
เอาเต้ยมาถือหน่อย
ครับผม
อ่ะ
นะฮะคุณแม่ฮะ
โดนหลอกไปเออเลย
อ่ะมอบลูกเอาต่อไป
ตอนแรกเออเลยบอกให้รางวัลเป็นถุงผ้า ผมหมดสิทธิ์แล้ว
อ่ะจับลูก
มองเห็นพระจันทร์มืดมัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร ฉันจะไม่
ไม่มีใครรักเปล่าเพียงในหัวใจไม่มีใครจะมาหาไม่มีจะไปไหนไม่มีใครมากดไลค์บ้างเลยเกินจะมีสักคนสักคนที่เข้าตาหวังว่าจะมีสักคนสักคนที่เข้ามาทำให้รู้ก่อนนั้นมันเป็นเช่นไรฉันก็ไม่รู้อ้อมกอดมันอุ่นจริงไหมฉันก็ไม่
อ่ะยังครับเดี๋ยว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 แป๊บนึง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  เอ้า เอาละเอาละเต้นดับดูเพลงนี้มา แรงนะเอาละฮะเริ่มนะฮะเริ่มแล้วเริ่มไม่สนใจโลกแล้ว เริ่มแล้วฮะเริ่มแล้ว พอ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  มาแล้วมาแล้ว เอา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  ขาขาไม่ยังขาไม่ยังเอามืออย่างเดียวมืออย่างเดียว เออเออเออ เออ พอเถอะพอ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 ขนมก็ก็ก็ไม่ค่อยอดนะ อ่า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 ยอเปล่ายอเปล่า ดูดิดูปหนึ่งปสองดูดูเขายกเขายกหัวแล้ว เอาเอามาแล้วเอา เอาเอาไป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 เดินไปหาบอสเดินไปหาบอสเดินไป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 หาบอสเดินไปไปไปขอไปขอไปขอของรางวัลไปขอของรางวัลเร็ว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 เดินไปเดินไป ไปไปเถอะไปรับของรางวัล คนต่อไปที่จะเดินออกมาเอามาแล้วครับมาแล้ว ไปไปเดินไปไปเดินไป เอาละครับ ไปรับเพลงเลยครับไปรับเพลงเลยเอาละฮะสติสตังค์เริ่มไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วฮะ
เฮ้ยเพลงดีๆนะ
เอาละฮะ
ไปเลยไปเลย
เอาละฮะมีมีเริ่มมีตุ๊กตาคนบ้านะฮะกำลังเดินออกมานะฮะ
ออกไปแล้วออกออกไปแล้วรับของเลยนะ
มาทำไมไอ้บ้านนาแล้วตัวน้องไม่ต้องกลับขึ้นมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในทรวงและพุพวงรู้หรือเปล่า
อ้าวมีคนยืนด้วยเดี๋ยวได้งานนี้เด็ก
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า อยากโทรไปหา เตรียมพร้อมด้วยนะฮะ ไปเริ่มคืนความสุขให้กับเด็กๆนะฮะ ผู้ปกครองคนไหนออกลีลาท่าทางได้สนุกที่สุดนะฮะ ลูกๆของท่านก็จะรับรางวัลไปฮะ เออ เออ อ่าไปเอียดฮะไปเอียดมาโชว์ฟ้อนนะฮะวันนี้ลีลาไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ ลองดูนะพ่อแม่แต่ละคนฮะจะเป็นยังไงนะฮะ เอาละฮะ เอ่อ เอาละเอาละฮะ ตอนนี้รถพยาบาลจากโรงพยาบาลเรียนสามมารอแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแล้วเริ่มไม่ได้ยินแล้วเริ่มไม่ค่อยได้ยินแล้ว พี่หมอต้นเริ่มหลบใหม่ โอ้ย เป็นช่วงคืนความสุขให้กับนักเรียนนะฮะ เอ้า เริ่มแล้วเริ่มไม่ค่อยได้ยินแล้ว เจ้าเอาท่อนสุดท้าย เอ้า เอา เจ้า เอาบอกสิ เป็นคอนเสิร์ตที่น้องๆทุกคนร้องเพลงได้ทุกคนนะ อาเชิญฮุกมา
โดยปราณี สวัสดีวันปีใหม่ไทย ท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนรื่นเริงสมฤทัย ใน วันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี จงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้ สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่ไทย
เดี๋ยวปีหน้าค่อยมาสนุกกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ปีหน้าวันเด็กปีหน้าฟ้าใหม่ได้เจอกันอีกทีขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกๆคนที่มาร่วมสนุกในวันนี้
ดาวปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนรื่นรมสมฤทัย เรื่องในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี คำวอนคงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ให้ชีวิตสุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่ เธอ